และเบรกนี้นะคะเราก็ใกล้ที่จะได้เจอกับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ และของเราในวันนี้คือใครคะ
วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเจอกับศิลปินที่เป็นนักรักผ่านศึกมาเยอะ
ว้า
แล้ววันนี้นะคะก็มาพร้อมกับคอนเซปต์สีม่วงเช่นเคยค่ะ
ว เออ
วันนี้นะคะก็จะมาเจอกับพี่ SYNTHIA นะคะ เพลงหัวใจสีม่วง Purple Heart ค่ะ
ใช่แล้วพี่ SYNTHIA เนี่ยเคยมารายการของเราแล้วคอนเซปต์เดิมเลยนะคะสีม่วงและสำหรับใครนะคะที่อยากจะพูดคุยหรือว่าแบบดูโมเมนต์น่ารักน่ารักเนี่ยก็สามารถดูได้ที่
ใช่ค่ะ
#YoungsterXSynthia ได้ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราส่งทุกคนไปดูโชว์สุดพิเศษนะคะจากพี่ SYNTHIA เพลงหัวใจสีม่วง Purple Heart ค่ะ
เธอทำใจฉันม่วงมันเป็นสีม่วงในคำรักลวงปลิ้นปลอกเธอทำให้ช้ำชอกก็ความรักล่อให้หลงเชื่อคำลวงหลอกบอกจะรักจะเลี้ยงจะคู่จะเคียงจากนี้จะมีเพียงฉันไม่จริงสักคำ หลอกทุกคำ แหวกอกข้างซ้ายมาดู มีแต่บาดแผลฉกรรจ์กับรอยฟกช้ำเหมือนโดนแม่ไม้มวยไทยกลางหัวใจกระดูกหักจนทิ่มปอดไม่อาจหายใจ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ มันถึงจะหายดี ไอ้ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเอาใจไปแลกใจคิดว่ารักจะดีต้องทนต้องยอมไว้ใจ Oh no แล้วสุดท้ายเป็นไงนะหรอ เขาไม่แย่ไม่ดีไม่เคยจะแลไม่สนใจแถมมาท้าขยี้กระทืบความรักที่ให้ไป Oh no ซึ้งไหมและคุณหัวใจ บอกจะมาเธอก็มาทำเป็นให้คำสัญญามั่นใจหนักหนาว่าจะรัก โอ้ไม่เสื่อมคลาย บอกจะไปเธอก็ไปแล้วจะเพียงความเสียใจทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนั้น ทิ้งไว้ข้างหลัง เธอทำใจฉันม่วงมันเป็นสีม่วงในคำรักลวงปลิ้นปลอกเธอทำให้ช้ำชอกก็ความรักล่อให้หลงเชื่อคำลวงหลอกบอกจะรักจะเลี้ยงจะคู่จะเคียงจากนี้จะมีเพียงฉันไม่จริงสักคำ หลอกทุกคำ ก่อนเคยใจสีแดงแต่เธอนั้นแกล้งมาแย่งรักสิ้นจนตรอกจนมันเป็นสีม่วงจนใจสีม่วงด้วยรอยช้ำคำลวงหลอกปวดดวงใจระทมระบมระกำระทดระทวยระ สวงอกช้ำใน เจ็บหัวใจ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็เพราะเอาใจไปแลกใจ คิดว่ารักจะดีต้องทนต้องยอมต้องไว้ใจ Oh no แล้วสุดท้ายเป็นไงนะเหรอ เขาไม่ย่อยไม่ดีไม่เคยจะแลไม่สนใจแถมเอาเท้าขยี้กระทืบความรักที่ให้ไป Oh no ซึ่งไหมล่ะคนหัวใจ บอกจะมาจะก็มาทำเป็นให้คำสัญญามันใจหนักหนาว่าจะรัก โอ้ไม่เสื่อมคลาย บอกจะไปจะก็ไปแล้วแต่เพียงความเสียใจทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนั้น ทิ้งไว้ข้างหลัง เธอทำใจฉันม่วงมันเป็นสีม่วงในคำรักลวงเปลี่ยนปลอกเธอทำให้ช้ำชอกก็ความรักล่อให้หลงเชื่อคำลวงหลอกบอกจะรักจะเลี้ยงจะคู่จะเคียงจากนี้จะมีเพียงฉันไม่จริงสักคำหลอกทุกคำ ก่อนเคยใจสีแดงแต่เธอนั้นแกล้งมาแย่งรักสิ้นจนปลอกจนมันเป็นสีม่วงจนใจสีม่วงได้รอยช้ำคำลวงหลอกปวดดวงใจระทมระบมระกำระทดระทวยระอาสวงอกช้ำใน เจ็บหัวใจ
และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่นะคะแนะนำตัวกับแฟนๆของเราสักนิดนึงดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ SYNTHIA นะคะ
เย
เย้ยินดีต้อน้รับเข้าสู่รายการของเรานะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพลงใหม่ด้วย
ค่
ใช
เพลงแบบชอ่บมาก
ะ
mood ดีมากเลยค่ะ
ถูก
นะ วันนี้แต่งตัวหัวเป็นสีม่วงกันมา
เหมือนเดิม
ใช่ม่วง
ด้วยเอาใจ
ค่ะเพราะว่ารู้
เลย
เอาใจสุดๆ
ใช
ใช่เพราะว่ารู้ว่าพี่ซิน่เทียจะมาแล้วก็ครั้งที่แล้วก็เราก็ม่วงไปแล้วแล้วครั้งนี้ก็ม่วงกว่าเดิม
เออ เออ
ใช่ค่ะ
จัดเต็มเลยทั้งตัว
ม่วงยันรองเท้า นี่
<laughs>
คือต้องบอกเลยนะคะว่าก็ยินดีอีกรอบนะคะอยากรู้เลยว่าคอนเซ็ปต์เพลงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างหัวใจสีม่วง
หัวใจสีม่วงก็คือเป็นหัวใจที่เคยแดงเคยสดใสแต่ว่ามาเจอความรักที่ ไม่สดใส
อ๋อมัน
หรือหมายว่า
อ่า
บอบช้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โดนต่อยโดนชอกช้ำจนหัวใจที่เป็นสีแดงกลายเป็นสีม่วง
อ่า
โอ้โฮ
โอ้ย
คอนเซปต์ดีมาก
ใช่
อื
อ่าแล้วก็เห็นว่าแบบสีม่วงเป็นเหมือนแบบสีประจำ
ม
สีประจำตัว
ตัวด้วยอยากจะให้พี่แบบบอกเล่าแบบเสน่ห์ของสีม่วงหน่อยได้ไหมคะ
เสน่ห์ของสีม่วงเนี่ยสีม่วงคือทุกสีจะมีหลายเฉดแหละแต่เวลาสีม่วงเขาเวลาที่เขาเป็นเฉดที่เฉดลาเวนเดอร์เนี่ยเขา
ค่ะ
อ่
ก็จะหวานเลยส่
ค่ะ
า
วนเฉดเข้มเนี่ยก็จะเป็นเฉดแบบม่วงแบบดูจี๊ดจี๊ดดูเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้
อ๋อแบบเท่ๆ
เออ
ยมีความ contrast ในความสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ดูมี
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
เสน่ห์ดีอะค่ะ
คือหลากหลายมุมใช่ไหมคะ
ใช่หลากหลายมุม
อาแล้วชวนคนมาชอบสีม่วงให้หน่อยได้ไหมคะแบบว่าอยากจะแบบตกคนอื่นให้มาชอบสีม่วงเหมือนเราอย่างเงี้ยเรามีอะไรจะนำเสนอไหมคะ
เออ
ก็ต้องไปฟังเพลงหัวใจสีม่วง
สีม่วง
เอ้ยถูกต้อง
เอ๊ยถูกต้องโอ้โฮก็แค่นั้นเลยอา
แค่นั้นได้ชอบแน่
อาเพลงนี้นะคะพูดถึงนักรักที่ผ่านศึกมาเยอะ
ค่ะ
งั้นแสดงว่าตัวจริงเนี่ยพี่ SYNTHIA คิดว่าตัวเองเนี่ยมีแบบว่าภูมิคุ้มกันกับเรื่องความรักมากมายขนาดไหนไหมคะ
มีมาก
มีมาก
เอ้ ย
เป็นคน move on เก่ง
ยังไง อุ๊ย
ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเลิกกับแฟนก็คือวันเดียวจบ
อืม โอ้
เออแล้ว
ย
จริงๆบางคนก็ร้องบางคนก็ไม่ร้อง
ร้องไหมคือวันเดียวนั้นร้องไหม อ๋อ
แล้วแต่ความสัมพันธ์
อ๋อค่ะ
อา
คือเรามีคติอย่างนี้คือเรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะไปกังวลหรือไปกระหายอะไรที่มันเป็นอดีต
ยึดติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เราควรกระหายอะไรที่มันเป็นอนาคต
ว้าวเออ
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบนั้น
คิดว่าเราจะรับมือได้กับทุกรูปแบบไหมคะ
รับได้แหละ
จริงเหรอ
<laughs>
มีรูปแบบไหนที่เรารับไม่ได้ไหมมีรูปแบบไหนที่เรารับไม่ได้ไหม
อ๋อมันจะมีแบบถ้าสมมติรับไม่ได้มันจะเป็นช่วงอายุที่เด็กมากกว่าแต่
อ่
อ๋อ
ถ้าค่อนข้างโตขึ้นมาแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าโอเคเราจะต้องจัดตัวเองหรือจัดสมองกับ
า
อา
หัวใจไว้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบเหมือนแบบเขาไปแล้วเราก็แบบอย่ารั้งเขาไว้แล้วก็แบบอย่าให้มันแบบมาวุ่นวายในความคิดของ
เออ เออ
ใช่ไม่
เราใช่ค่ะ
เออ
เคยลัง
เอ้
<laughs> เหมือนทุกความสัมพันธ์มันก็จะมีทางออกของมันใช่ไหมแล้วก็
ย
ใช่
เวลาอะไรอย่างเงี้
ใช่
ใช่เลย
ยมันก็แตกต่างกันไปเนาะ
อืมเห็นว่าเพลงนี้เนี่ยร่วมงานกับพี่ๆในวงการเยอะมากๆเลยแบบมีใครบ้างคะ
ใช่ มีพี่ง้อ The Rich Man Toy แล้วก็
อื ม
อุ้ย
มีพี่ชนมือคีย์บอร์ด Slot
โอ
โอ
Machine
้
้
พี่ก็คือเริ่มแต่งเพลงนี้ที่จริงอ่ะพี่ง้อกับพี่ชนอ่ะช่วยเรื่องเพลงใช่ไหมจะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นให้ไอเดียพี่โอซีเปียเขาเห็นเราชอบสีม่วง
อ่า อ๋อค่ะ
เขาก็บอกลองแต่งสีหัวใจสีม่วงอะไรอย่างนี
เออ
เอ้ย
้ เราก็เลยเอาพล็อตนั้นอ่ะมาคุยกับพี่ง้อพี่ง้อก็คุยกันเออแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เริ่มแต่งเอาดนตรีที่เคยแบบทำกับพี่ชนมาดูกันนู่นนี่นั่น
อ๋อเหมือนแบบช่วยแบบจุดประกายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแบบกดดันบ้างไหมแบบทำงานกับพี่ๆในวงการบันเทิง
ไม่กดดันเลยสนุกมากเพราะว่าพี่เงาะกับพี่ชนเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยดุริยางค์คืออยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
อุ้ย
เอ
อ๋อแบบสนิทกัน
<laughs> อยู่ตั้งแต่ปี
อ
เลย
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยรู้จักตั้งแต่ปีหนึ่งแล้ว
อา ตอนอัดเพลงเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
สบายมากเพราะอธิบานเป็นสตูที่บ้าน
โอ
เอ้
สตูคุณพ่อ
ย
เลิศเลย
<laughs> ก็ชิลอัดเสร็จก็ไปกินหมูกระทะกันอะไรอย่างงี้มีความ
เอ้ ย
อืม
กินหมูกระทะ
เออมีแบบ
ใครดุนะ
มีใครดุๆพี่บ้างไหม
แบบ
ไม่มีเลย
พี่ดุแล้ว
ไม่มีเลยแบบจอยกันใช่ไหมคะ
<laughs> พี่ จริงเหรอ
จอยมากแล้ววันอัดเพลงไม่สบายด้วย
อาจริงเห
อุ้ย
แบบว่าเสียงขึ้นจมูกคล้ายๆอย่างเงี้ยนิดนึง
รอ อ๋อแล้วมีแบบวิธีจัดการไหมคะแบบเราถ้าเราต้องอัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องกินน้ำเยอะๆแล้วก็ค่อยๆแบบว่า
อืม
วอร์มเสียงเยอะๆกินน้ำเยอะๆให้เสียงมันได้
อา
warm up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะแล้วท่อน
ค่ะ
Killing Part คือท่อนไหนคะท่อนที่แบบพี่ชอบที่สุด
เราก็ชอบท่อน Hook นะแต่ว่าทุกครั้งที่เราฟังเพลงนี้เราจะสะดุดกับท่อนโซโล่เหมือนกันแบบเหมือนมันเปลี่ยน mood เข้าไปติ้
เออ
วนิ้วอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกว่าเออตรงนี้มันก็เป็นจุดที่ทำให้คนหันมาฟังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออเป็นกิมมิกเนาะ
ใช่จุดที่แบบทำให้รู้สึกแตกต่าง
อา
พูดถึงบรรยากาศอัดเพลงไปแล้วอยากรู้บรรยากาศการถ่ายทำ MV บ้างค่ะว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
โอ้ สนุกมากค่ะเพราะว่าก็มีรุ่นน้องก้องกับเพชรจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องนัทอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยใน
ค่ะ
วันที่ถ่าย MV ก็ถ่ายที่บ้าน
โอ้โหชิล
<laughs> อันนี้คือที่
เออ
มาก
บ้านพี่ทั้ง MV เลย
แต่ mood ดีมาก mood and tone
คือ มีทุกอย่างแล้วห้องอัดทุกอย่างพร้อม
ใช่
<laughs> อันนี้
คือถ้าคุณตื่นมาแล้วคุณมี inspire ก็อัดได้เลย <laughs> เออ
ใช่ใช่
ค่ะ
ห้องนอนจริง
เฮ้ยของเราจริงด้วย
ห้องนอนจริงและชอบสีม่วงจริงเออ
เออผ้าปูจริงผ้าห่มจริงกีตาร์จริง
อืมเออ
<laughs> ค่ะแล้วก็
แค่มีกับจัดให้มันสวยขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
แล้วแบบอุปสรรคอะค่ะแบบมีอุปสรรคบ้างไหมในวันที่ถ่าย MV
เออในบ้านตัวเองเนี่ยมีไหมคะ
มีเพราะว่าช่วงที่ถ่ายเรารู้สึกเราเหมือนจะเป็นแบบปวดคอแบบออฟฟิศซินโดรมนิด
อืม
เอ้
นึงอ่ะเพราะ
อุ๊ย
ย
นั่งทำเพลงเยอะบางทีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
ช่วงนั้นเป็นหนัก
โอ
ก็เลยมีการแบบว่าต้องนวดตัวเองระหว่างถ่ายทำอ่ะมันจะแบบมัน
้
อืม
ค่อนข้างที่จะมึนหัวนิดนึงช่วงนั้น
โอ้ โฮหนักเลย
<laughs> ต้องมาแบบยืดเส้นยืดสายบ้างแล้ว <laughs> ใช
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เล่นเทนนิสนะ
่
อ
ก็มียืดเส้นยืดสา
อ๋อค่ะ
าแต่คือมันก็ยังดีเนาะสถานที่มันอยู่แค่ในบ้าน
ย
ใช
ไงเออ feel แบบเฮ้ยเมื่อยแบบขอแป๊บหนึ่ง
่
เดี๋ยวก็รับใช่ไหม
นอนได้เลยเออ
ใช่
อะไรอย่างงั้นไปนะคะอาคอมเมนต์เนี่ยมีเยอะมากๆใน
<laughs>
YouTube เนาะที่บอกว่าตามมาจากใน IG เพราะเพลงนี้เนี่ย
ค่ะ
mass มากใน IG คือตอนนั้น
อืม
mass จริงๆเพราะว่า Star จะแบบเลือกเพลงไงมันก็ขึ้นมาเลยแบบ
จริงเหรอ
ใช
แนะนำ
่
ถูกหัวใจสีม่วงก็ว่าคุ้นๆคือมันมีคนเดียว คือเหมือนเราแบบมีคนเดียวที่รู้สึกว่ามีสีม่วงคนคือคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยเพลงพี่คนนี้เคยมาออกรายการเรานี่
อ่
เอ
นาคือมันขึ้น
า
อ
มาในแนะนำเออ
อ๋อ
ใช่
ใช่ก็ตอนแรกก็คือเรา
เรารู้ไหม
รู้เพราะว่าก็เริ่มมีคนมาเม้นเยอะๆแล้วก็มีคนเข้าไปใน
อืม
YouTube ด้วยแล้วบอกว่ามาจาก IG แล้วพวกทีมงานทุกคนก็แบบเอ้ยไปดูดิมีคนมาจาก
เออ
IG เยอะมากๆเลยูอะเราก็เลยเข้าไปดูในโพสต์อ๋อมาจากโพสต์ใน
ถ ก
IG ที่เราโพสต์ตัวเพลงท่อนฮุกเอาไว้อะไร
ใช
อ่า
อย่างเงี้ย่ค่ะ ใช่เอาแล้วพี่ไม่รู้นะเนี่ยเขาไปแนะนำมีแนะนำด้วยเหรอ
แล้ว ใช่เพราะว่าเหมือนอาจจะเป็นโพสต์นั้นใช่มันจะเป็นโพสต์นั้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบอาจจะเป็นโพสต์นั้นที่ดังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
ใช่
อ๋อ
เหมือนเพลงมันก็เริ่ม mass mass แล้วพอทีเนี้ยมันก็ส่งออกไปทั่วไอจีหนู
อ๋
ใช
คิดว่าทุกคน่นะเออ
อใช่ก็ดีใจนะที่แบบที่คนชอบเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วมันเป็นเหมือนเพลงที่แบบว่าเราสามารถเลือกที่จะลงรูปได้อะ
ใช
อ่
feel เออมันเป็น
่เหมือน mood มัน
า
แบบว่า
เข้าได
mood มันเข้ากับ้รูปอะไรอย่างเงี้ย
สักหน่อย
เออสัก
สัก
ไหม
หน่อย
หน่อยสักหน่อย
จริงๆแบบถ้าเราฟังเราไม่ได้แบบสนใจสีม่วงเลยฟังเนื้อหาอะเหมือนหัวใจที่โดนบอบช้ำอะไรแบบเนี้ยมันคือมันลงได้เลยอะเออ
ใช่
แสดงว่าเคยบอบช้ำด้วย
ไม่
เฮ้ยหรือเปล่า
ไม่คือรู้สึกว่ามันเข้ากับทุกคน
อ่า
มันถึงขึ้นมาในแนะนำคือแสดงว่า
เออ แบบ relatable ไง
คนใช้เยอะไงอ
อ่า
ใช่
า
ดีดี
คิดว่าเพลงนี้ควรฟังตอนไหนที่สุดคะ
ตอนนี้ควรฟังทุกตอน
เอ้
เอ
เลย
ยถูกต้องตอ
อ
<laughs> ก็จะตอนตื่นเช้ามากิน
บดี
เอ
ข้าวา ปาร์ตี้กับเพื่อนหรือจะนั่งชิลๆก็ฟังได้หมดเลยนะคะ
ใช
ตอน่เศร้าฟังก็อาจจะช่วยทำให้รู้สึกดีขึ้นด้วย
ถูกเพราะว่ามันไม่ใช่เพลงเศร้าเนาะ
เหมือนแบบว่าช่วยให้ มันช่วยให้ move on ขึ้นนะพี่ว่าเวลาที่ฟังเพลงนี้
ใช่ มันรู้สึกแบบว่ามันเป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆไม่ได้ดีฟขนาดนั้น
ใช่
แต่ก็จึกอยู่บางประโยค
จึ้งอยู่ใช่ไหม
จึงอยู่เออ
ต่อมาเราจะมาเล่น This or That กันนิดนึงนะคะ แบบตอบไวภายใน 3 วินั่นเอง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมค่ะ โอเค ข้อแรกนะคะ หัวใจน้องหมาหรือว่าหัวใจน้องแมวคะ 3
หัวใจ
อุ้ยไม่
คือพร้อมจริงน่าจะพร้อมจริง
พร้อมจริงค่ะพร้อมเต็มที่เลย
หัวใจน้องอะไรคะ
รีบเดินน้องหมา
น้องหมาทำไมคะทำไมถึงเป็นน้องหมา
<laughs>
เพราะว่าเลี้ยงน้องหมาชื่อน้องข้าวปุ้นแต่เขาเสียไปแล้วหลายปีแล้วเป็นพันธุ์ชิสุแล้วรักมากเหมือนน้องชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่กล้าเลี้ยงหมาอีกแล้ว
หุย
ก็คืออยู่ที่คนน้องข้าวปุ้นคนเดียว
โอ
กลัวเลยอะคือ้เลี้ยงอยู่มันแบบว่าใจสลายเลยใช่ไหม
<laughs>
ใช่ต้องเราก็เตรียมตัวแหละเพราะเขาก็ค่อยๆจะไม่สบายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในใจเสมอไม่เป็นไร
ค่อยๆป่วย โอ้ยเศร้าอันนี้แอบเศร้า ข้อต่อมาดีกว่าค่ะหัวใจห้องนอนหรือว่าหัวใจสตูดิโอคะ
หัวใจสตูดิโอค่ะ
อุ้ย
เพราะว่าสตูดิโอกับห้องนอนมันเชื่อมกัน
อยู่ติดกันค่ะเออ
คือมันมีสตูของห้องอันนั้นใช่ไหมที่ถ่ายแต่ว่าในห้องเราก็มีสตูเล็กๆที่ทำ demo อะไรอย่างงี้ด้วย
เออ
คือสตูดิโอบ้านเราเองก็นอนตรงไหนก็ได้ในนอนในสตูดิ
ใช่กัน
นอนตรง
ลุก
โอก็ได้
ไหนก็ได้
ก็ไปนอน
เออ ถ้าทำเพลงด้วยอะไรอย่างงี้
ก็คือครอบคลุมไงสตูใช่
ถูกข้อต่อมานะคะหัวใจร้องเพลงหรือว่าหัวใจกีตาร์คะ
หัวใจร้องเพลงแล้วกัน
<laughs> ทำไมคะ
เราก็เพราะว่ามันน่าจะเป็น major เรามากกว่ากีตาร์แต่กีตาร์ขึ้นเนี่ยให้เลือกจริงๆก็เลือกไม่ได้หรอกแต่มันต้องเลือก
เออ
ตอบไปแล้ว
แกตอบไปแล้วก็ต้องร้องเพลงเพราะว่าเราจะทำเพลงขึ้นมามันจะง่ายกว่าการที่แบบไปหยิบกีตาร์แกบางที
มาตีคอร์ดมาอะไรอย่างงี้เนาะ
เออใช่
อาจจะคิดง่ายกว่าเนื้อเพลงอะไรอย่างงี้ข้อต่อมาค่ะหัวใจพูดน้อยหรือว่าหัวใจพูดเก่งคะ
หัวใจพูดเก่งค่ะนี่ใช่ไหมถึงหมายถึงนี่เหรอ
ได้เราคิดยังไงก็ได้
ยังไงได้หมดเลยตีความได้หมดเลย
อะไรหมายถึงคนอื่น คือชอบพูดเก่งหรือพูดน้อย
เป็นชอบพูด หมายถึงชอบคนอื่นเหรอ
ก็ได้หมดอ่ะ
ได้หมดเลย
แล้วแต่จังหวะถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบคนรู้ว่าต้องพูดยังไงมากกว่า
เอ้
ถูกอันนี้ถูกแล้วตัวเองเป็นคนพูดเก่งหรือพูดน้อยคะ
ย
แล้วแต่เลยค่ะถ้ายมก็ไม่พูดเลยถ้าสมมติว่าช่วงสนุกหรือว่าช่วงออกมาเจอคนจะพูดเก่ง
อ่า
แต่อยู่บ้านก็พูดน้อยใช่แต่ถ้าเมาส์กับแม่อะก็เยอะ
ชอบคนพูดเป็นก็คือ
ค่ะ เออพูดเป็น
เออชอบคนพูดเป็น
พูดรู้เรื่องพูดถูกจังหวะ
เออ
มาข้อสุดท้ายแล้วค่ะหัวใจสีม่วงหรือว่าหัวใจสีชมพูคะ
หัวใจสีม่วงค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เบรกนี้เราก็พูดคุยกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เบรกหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
ค่ะ และเบรกสุดท้ายแบบนี้ค่ะ แบบแน่นอนนะคะ ก็ต้องมีช่วง
Fanzone Area ค่ะ
ใช่ และคำถามก็อยู่ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือจะเป็นช่วงที่แฟนๆเนี่ยส่งคำถามเข้ามา แล้วก็เราก็จะสุ่มคำถามนะคะ ตอบนั่นเอง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเค พี่หยิบเลย
อ๋อพี่หยิบเองเหรอ
พี่หยิบได้เลย วันนี้คนเดียว
<laughs> เบอร์สอง
เบอร์สองค่ะ
เบอร์2 ค่ะ
ถ้าให้พี่นิยามตัวเองด้วยสามคำ คิดว่าจะมีคำอะไรบ้างคะ
โอ้ยยากนะ
อุ้ย
<laughs> เออ
เฮ้ยแอบยาก
<laughs> oh no เลย
Oh no
แอบยากเลยเอออาจจะ ม่วง
เออแน่นอน
เออ ม่วงม่วงม่วงเนี่ย
เออไปเลยสามคำ
ม่วงม่วงม่วงแล้วกัน
เฮ้ยจริงเหรอพูดเล่น
<laughs> ดีดีม่วงม่วงม่วงแล้วกัน
เออ ก็ เป็น signature จริง ถ้านึกถึงสีม่วงคือพี่
ใช่ก็คือ
SYNTHIA เลย
เออโอเคข้อต่อไปปะ
เออถูก
ข้อต่อไปเลยข้อต่อไปได้เลยค่ะ
ข้อต่อไปได้เลยไม่เป็นไรยังมีเยอะค่ะ
อ่า
หมายเลขหกค่ะ
หมายเลข6 ค่ะ
ถ้าไม่ใช่หัวใจสีม่วงจะเป็นสีอะไรคะเพราะอะไรด้วย
ถ้า
เอ้
<laughs>
เฮ้ยยังไง
ย
สถานะตอนนี้โสดค่ะ
เอ
อ๋อ
้ ย
อุ๊ย นึกว่าจะมีข่าวอะไรมา
เออ
ไม่มีอัปเดตเลยหลง
ไม่มี
ค่ะ
เหลงมากตอนนี้
อ่ะถ้าบนโลกนี้ไม่มีสีม่วง หัวใจจะเป็นสีอะไร
สีขาวแล้วกันเพราะว่ามีความรักที่บริสุทธิ์ <laughs>
อุ้ย จริงเหรอ นึกว่าจะตอบสีดำ
ก็เรากำลังดูระหว่างขาวกับดำเนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่าจะชอบอยู่สามสีขาวดำม่วง
อ่า
แต่แค่รู้สึกว่าช่วงนี้ขาวดีกว่าแบบชีวิตสดใสดี
ชีวิตสดใสแบบนี้แล้วอยากรู้สเปค อันนี้ไม่เกี่ยวเลย
เอออยากรู้สเปค
<laughs> ค่อนข้างจะเชื่อมโยงแบบแกนแผ่นเชื่อมโยงมั่ว
สเปคเหรอชอบไทยหมาเด็ก
เออ จริงเหรอ คุณน้าจริงเหรอ
แต่ว่าถ้าหมาแก่จะเข้ามาเองก็ไม่มีติดไม่ติด
อ่า
แต่ว่าน่าจะชอบ feel แบบนะประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเลือกหมาเด็ก
หมาเด็กนี่คือต้องประมาณ3 ปีเด็กกว่าสัก3
เด็กขนาดเด็กขนาด
ปีอะไรอย่างงี้นะ
อ่า
คือถ้าเด็กไปก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
3-4 ปี อ่าเออใช่อ่ะ
ไม่น่ารู้เรื่อง
ไม่หรอกรู้สึกว่าจะมีแต่เด็กเข้ามาด้วยค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่
โอเค
อันนี้ชอบหมาเด็กหรือหมาแก่คะถาม
อันนี้
อันนี้
กลับพิธีกร
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ใช่คำถามของพิธีกร
ก่อนแต่พิธีกรกลับแล้วค่ะ
ข้อต่อไปดีกว่าค่ะ
ไม่มีใครกล้าตอบเลย
แต่พิธีกรกลับเลย
สี่
เบอร์สี่อ่ะ
ไม่คือเพราะว่าถ้าเด็กกว่าหนูอะคืออนุบาลแล้ว
อ๋อ โอ้เดี๋ยวก่อนอายุเท่าไหร่กันนะ
คือสิบกว่ากันไอ้10
ใช่
ถ้าเด็กกว่านี้มันคงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ข้อต่อไปคืออะไรนะคะ
อ่ามาขอมาเรากลับไปที่คำถามเราดีกว่าอ่ะอยากรู้สองอย่างครับอยากรู้ว่าไอดอลในวงการคือใครแล้วก็ไอดอลในการใช้ชีวิตคือใคร
เออ
ว้า
เอ้ยอันนี้แอบ deep นิดนึงนะ
ว ไอดอลในวงการถ้าเป็นเรื่องแบบร้องเพลงตั้งแต่เด็กก็ต้องพี่ดาเอนโดฟินอยู่
เอ
อุ้ย
แล้ว
feel อยู่นะ
อ
feel เราฟังพี่เขาแต่เด็กแล้วพอโตมาเรามีโอกาสไปออกรายการหรือไปออกงานเจอกันแล้วพี่
เลย
friendly มากแบบน่ารักมากเราก็ชอบพี่ดาอยู่แล้วค่ะใช
เออ่ นี่ก็เหมือนคุยกับพี่ดาอยู่
เอ้ย
มันมีกลิ่นอายอ่ะ
เออมีกลิ่นอายใช่
<laughs> มีความขำๆใช่ไหม
เออ อ่ะอีกข้อหนึ่งอะไรนะคะ
อีกข้อคืออะไรนะลืม
อ่ะอีกข้อหนึ่งคือไอดอลในการใช้ชีวิตค่ะ
ไอดอลในการใช้ชีวิตน่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่
อุ้ย
เพราะว่ามีความ เป็นชาวแก๊งกันไงแบบทำกิจกรรมด้วยกันอะไรอย่างงี้
อ่าแบบ support ตลอด
ใช่
จริงๆคุณพ่อก็เป็นผู้จัดการ
ใช่คุณแม่เป็นผู้จัดการคุณพ่อเป็นนายทุนนะ
แล้วก็เป็นทุกอย่าง นี
เอ้ย่เอ้ย
ทุกอย่างคือมีห้องอัดมีทุกอย่างครบแล้วจบที่ครอบครัวนี้ได้เลย
ใช่สตูทุกอย่าง
ข้อต่อไปค่ะ
โอเค ขวานเบอร์ 3
เยอะ
มีงานอดิเรกอะไรที่ชอบทำในเวลาว่างไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่
ไม่เกี่ยว
เพลง
เกี่ยวเลยใช่ไหม
กับเพลงไม่เกี่ยวกับแบบ
ไม่เกี่ยว
ก็
แต่ง
เลย
ม
เพลงี
ดูไม่จะบอกดูเทนนิสเล่นเทนนิส
อ่าค่ะ
แล้วก็ ถ่ายรูปแล้ววาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ปกติวาดรูปแบบแนวไหนแบบ
ถ่าย
paint หรือเปล่า
มินิมอลเลยค่ะแบบวาดใน
อุ้ย
Procreate อะ
อ่า
เป็นเส้นๆแบบเป็นเส้นๆสีขาวดำ
แล้วถ่ายรูปล่ะคะฟิล์มหรือแบบธรรมดาหรือยังไง
ชอบชอบถ่ายแบบถ่ายฟิล์มก็ชอบถ่ายธรรมดาก็ชอบเก๊กให้คนถ่ายก็ชอบ
เอ
เออเป็นแบบเองก็ชอบ
อเป็นนายเป็นแบบก็
<laughs>
เออ
ชอบ
ชอบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเปื่อยๆเลยนะแบบเปื่อยแบบไม่มี energy นะคือนอนดูซีรีส์นอนดูทีวี
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่รู้ว่าพี่แบบเล่นเทนนิสด้วย
ใช่เพิ่งมาเล่นช่วงไม่กี่เดือนนี้แหละค่ะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่
เป็นอุ๊ยน่ารักมากมีอะไรที่อยากจะบอกเกี่ยวกับกีฬานี้ไหมคะ
อื ม
ก็เรารู้สึกว่าเราไป หาข้อมูลมาด้วยเขาบอกว่าเล่นเทนนิสแบบเหมือน cardio กับ bodyweight ไปในตัวแล้วก็ทำให้อายุยืนขึ้น
อ๋อ ว้าว
ก็เลยโอเคเล่นดีกว่าสนุกดีด้วย
นี่คือเหมือนเราคุยแล้วเราโดนตกไปหลายอย่างไม่ว่าจะสีม่วงเทนนิส
ใช
แนวเพลงอะไรอย่างนี้
่
ปกติลองเล่นเทนนิสไหมคะ
ไม่ค่ะแต่น่าสนใจ
เคยเล่นค่ะใช
อ๋อ
อื่ ม
อ่ะแล้วก็พูดคุยกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวขอให้พี่ฝากผลงานการติดตามให้กับแฟนๆของเราหน่อยค่ะ
ได้เลยก็ขอฝากเพลงหัวใจสีม่วงไว้ในอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะก็เข้าไป search กันได้นะคะใน YouTube Synthia หัวใจสีม่วง Synthia ก็ SYNTHIA ทุกแพลตฟอร์มนะคะ search ว่า Synthia หัวใจสีม่วงเจอแน่นอนค่ะ
เจอแน่นอนถ้าไม่มีหัวใจสีม่วงก็อาจจะไม่เจอแต่ถ้าสีม่วงเจอเลยนี
ใช
ใช่เจ่อเลย
่
แต่วันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยที่มาพูดคุยกับเรานะคะ
ตึก ขอบคุณน้องๆด้วยนะค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุ
ค่
ะขอบคุณค่ะขอบ
ณค่ะ
ะ
คุณพี่
เรามาฝากช่องทางการติดตามของเราบ้างกันดีกว่านะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Instagram TikTok Mono29 Music Station ค่ะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้นะคะหมดเวลาของเราลงแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ FANZONE Station ค่ะรายการที่จะเป็น safe zone ให้กับเหล่าแฟนคลับนะคะพาเพื่อนๆหรือว่าแฟนคลับไปพูดคุยกับศิลปินหรือว่านักแสดงแบบ Exclusive เลยค่ะ
สามารถมาเจอกับพวกเรานะคะได้ทุกวันพุธเวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางช่อง Mono29 Musicstation นะคะหรือว่าทาง S Play กด 304 และทาง 3bb giga TV นะคะก็กด 202 ได้เลยและที่สำคัญยังมีไลฟ์สดทาง Facebook แล้วก็ MONOMAX อีกด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้น่าเสียดายหมดเวลาลงแล้วนะคะ มาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย